สวัสดีครับทุกคนวันนี้มารีวิวกับตัวนี้นะครับกับเย็นเย็นบ๊วยผสมสมุนไพรนะครับโอเคครับก่อนกินมาส่วนประกอบก่อนนะครับในนี้นะครับเขาเขียนว่าเป็นน้ำสมุนไพรรวมนะครับ เก้าสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ประกอบด้วยเก๊กฮวยบ๊วยกระเจี๊ยบชะเอมส้มซ่าฮอเชอร์ลูกหมากเปปเปอร์มินต์โอเคก็ใส่ไปแปดอย่างนะครับแล้วก็มีน้ำตาลอยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเขาเขียนนะครับว่าเจนะจ๊ะแล้วก็ไม่มีวัตถุกันเสียแล้วก็ไม่เจือสีสังเคราะห์ดังนั้นใครที่กินเจกินได้นะครับแล้วในนี้เขาเขียนว่ามีน้ำตาลอยู่สิบหกกรัมนะครับโอเคเดี๋ยวมาชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างจ้าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเทลงมาโอ้สีก็เหมือนน้ำบ๊วยปกตินะครับพอเบี้ยก็ทำน้ำบ๊วยกินอยู่นี่จ้าสีน้ำบ๊วยเลยสีน้ำบ๊วยเลยคราวนี้ดมกลิ่น เฮ้ยใช้ได้นะ ตัวเนี้ยมันมีกลิ่นบ๊วยอ่ะผสมกับสมุนไพรหลายอย่างคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะเป็นกลิ่นบ๊วยเลยและอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรารู้เลยมันไม่ใช่บ๊วยบริสุทธิ์มันผสมอะไรหลายอย่างมันจะมีกลิ่นสมุนไพรนะมีกลิ่นความซับซ้อนเพิ่มขึ้นมาแต่หลักๆนี่คือบ๊วยโอเคกินผ่านกินผ่านคราวนี้ชิมรสชาติ อ่ะโอเคคราวนี้กินหมดแล้วรีวิวรสชาติได้ครับเฮ้ยเขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ย เป็นบ๊วยที่มีรสชาติซับซ้อนนะครับคือว่า อย่างแรกก่อนบ๊วยนะถ้าเกิดใครครับคุณคิดว่ากินบ๊วยที่มีรสชาติเข้มๆอ่ะแบบตามท้องตลาดที่มันมี standard ตรงนี้ คุณลดบ๊วยลงมานะครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันไม่ใช่รสบ๊วยไงมันเป็นรสชาติที่ถูกเจือนะครับด้วยสมุนไพรเจ็ดชนิดเข้าไปอ่ะมันจะมีความรู้สึกชัดเจนเลยว่าเฮ้ยมีความเย็นมากขึ้นจากมิ้นท์แล้วก็มีนะครับชะเอมเนี่ยรู้สึกชัดเจนกับเก๊กฮวยตามมาหน่อยๆกระเจี๊ยบไม่ชัดเจนนะคือถ้าเพี้ยนหลับตากินเนี่ยเพี้ยนรู้เลยว่าบ๊วยแน่ๆเพราะเมนหลักเป็นบ๊วยแต่ว่าไม่ใช่บ๊วยแบบร้อยนะครับตัวนี้เป็นบ๊วยประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือมาความเย็นของมิ้นท์อันนี้ชัดเจนเปปเปอร์มินต์แล้วก็มีชะเอมออกมาชัดเจนเก๊กฮวยมาน้อยๆเนี่ยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดกินตามหลังนะจะรู้เลยว่ามีสี่รสชาติแน่ๆนะครับแต่เมนหลักก็คือบ๊วยนะครับแล้วก็เก๊กฮวยชะเอมเปปเปอร์มินต์อันนี้ออกชัดเจนคราวเนี้ยที่สำคัญที่ชอบคือไม่หวานจ้าแล้วก็กินแล้วไม่หิวน้ำอ่ะกินหมดแล้วเนี่ยคือเพราะถ้าเกิดเจอบางที่ไงครับทำน้ำบ๊วยไม่ดีนะรสชาติบ๊วยมาเต็มที่ก็จริงแต่เฮ้ยมันเข้มข้นมากเกินไปทำให้รู้สึกหวานแล้วก็แบบ คอแห้งครับเฮ้ยแต่นี้ดีนะไม่หวานมากนะครับแล้วก็แบบว่ากินแล้วไม่ค่อยเจ็บคอนะไม่ไม่ค่อยคอแห้งครับโอเคใช้ได้ใช้ได้นะครับก็เป็นบ๊วยนะครับที่มีความผสมขึ้นมาใส่สมุนไพรไว้หลายอย่างขึ้นมาก็ถ้าเกิดใครที่ชอบกินบ๊วยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคุณอาจจะไม่ชอบคุณบอกว่าพี่อั้นทำไมบ๊วยมันไม่ใช่แบบบ๊วยแบบเกรดอย่างเงี้ยพอมันเป็นเพราะมันเป็นบ๊วยขนาดนี้ครับที่มันผสมอีกเจ็ดชนิดเข้ามาเนี่ยความเป็นบ๊วยก็จะต่ำลงเฮ้ยแต่ว่ามันมีได้รสชาติของความซับซ้อนนะครับและความกลมกล่อมแล้วก็มีความเย็นเพิ่มขึ้นมาโอเคครับทำได้ดีทำได้ดีนะครับกับตัวนี้นะครับใครชอบรสชาติบ๊วยที่มันมีความซับซ้อนแล้วก็แบบ ไม่เข้มข้นมากนะครับ ก็ตัวนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครชอบบ๊วยที่แบบเข้มๆอ่ะที่มันบ๊วยบ๊วยไปเลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็ยังไม่ได้นะจ๊ะ โอเคครับเดี๋ยวจบการรีวิวคลิปนี้เป็นเท่านี้นะครับ ชอบฝากกดแชร์ด้วยนะครับ รวมถึงใครอยากสนับสนุนพี่อันนะครับ ก็มีช่องทางธนาคารออมสินที่อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ หรือนะครับร่วมเป็นสมาชิกในช่อง YouTube ของพี่อันได้ครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนพี่อันแบบรายเดือนครับ โอเคครับ แล้วจะกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า